สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้พามาดูรถขุดโคมัตสึครับ PC 200 รุ่น 8 นะ แกน่าจะขุดร่องน้ำครับ ขุดหลุมนะ โอ้ แกดูแกจะงัดบ่อออกกันเนี่ย โอ้ พลังดีครับ พลังยังดี นะอย่าเข้าไปใกล้ลูก โอ้ เป็นบ่อเก่านะฮะ เอาดูแกจะยกบ่อขึ้นนะ โอ้พี่สกายยืนดูอยู่นู่นครับ เอายกแล้ว โอ้ เจ้านายดิ้นครับ
ตรงนี้ก็มีมันเขาคนกรีนหนุนด้วย
ครับครับ เอามาดูแกจะเอาขึ้นยังไงฮะ
ใช้ว่ากรีน
โอ้ เอาระวังน้ำกระเด็นใส่นะ น้ำเต็มเลยนั่น โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ นิ่งนิ่งนิ่งมือแกนิ่งดีครับ เอามาดูแกจะวางได้หรือเปล่ากำลังกดฮะ ยกลอยเลยนะ โอ้ น่าจะเป็นบ่อซ้ำนะ สำหรับรับน้ำ แล้วก็สูบออกครับ อันนี้น่าจะวางระบบท่อใหม่ เลยรื้อของเก่าออกนะ โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้โห บ่อใหญ่มากครับ ดูแกจะไปไว้จุดไหนครับ สกายกับเจ้านายอยู่ทางนี้นะ นี่ SK 75คันนี้ฮะ งานใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ เสร็จไป หลังสองหลังแล้วฮะ อ้าวลูกแกจะดึงบอไปครับ โอ้โห พลังดีมาก เหมือนง่ายเลยนะฮะ แต่ว่าน้ำหนักเยอะเหมือนกันนะ สำหรับบ่อนี้ฮะ บ่อคอนกรีต ดูแกจะไปไว้ไหน เอ้า แกจะเดินดันแล้วน่ะ ดันไหม โอ้โห ดูแกจะทำยังไงครับ เสียงเขานี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยฮะ สะใจมาก ความกระหึ่มของเจ้า เครื่องโคมัตสึ6สูบนะอันนี้ฮะ
ไปแล้วเขาไปแล้ว
ไปละแกเดินไปละ ฟังกันใกล้ๆครับ โอ้โหเจ้านาย นายชอบโยนหินลงน้ำมะเนี่ย มีอยู่ทางนู้นอีกบ่อหนึ่งอะ โอ้แกเดินไปไหนเนี่ยเดี๋ยวรอดูครับ แกน่าจะเดินไปขุดฝั่งทางนู้นนะฮะ กำลังลงมาน่าจะขุดตามแนวนี้หรือเปล่า ที่ปักไว้ฮะ เดี๋ยวต้องมาดูกันครับ คันนี้ประจำอยู่หน้างานนี้เลยนะฮะ มาทุกครั้งก็เจอทุกครั้ง เลิกงานทีหลังเพื่อนนะคันนี้ฮะ แกจะไปไหนเนี่ย นี่นะจะให้ดูของชอบของเจ้านายฮะ บ่อที่แกขุดไปเมื่อกี้นะ โอ้โห นายอย่างชอบครับ โซ่น่าจะบิดหรือเปล่าเมื่อกี้แกบิดตัวลงมาครับ กำลังปั่นแท็กอยู่ฮะ ปั่นอีกฝั่งหนึ่งฮะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้โซ่ตกนะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะถ้าเดินเดินไปนี่ โซ่หลุดออกก็มีนะฮะ แกน่าจะเลิกงานแล้วละมั้งนี่เดิน เดินมาอย่างนี้ หรือว่าจะมาขุดตรงที่ปักหลักไว้นี่ก็ ไม่รู้นะฮะ เราต้องรอดูสักครู่ครับ อันนี้เป็นเศษปูนนะเศษปูนจากการรื้อถอนออกครับ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถ อีซูซุนะ ที่เห็นในโซเชียลนะฮะโซเชียล รถที่จอดเยอะๆนะ ตอนนี้ขายหมดแล้วฮะเกลี้ยงลานเลยครับ นู่นนะ ไปถึงป่านู่นนะที่จอดรถของเขา หลายพันคันฮะไม่น่าเชื่อขายหมดครับ แกน่าจะเดินเขี่ยเศษปูนออกจากพื้นที่นะ เนี่ยที่เขากั้นล็อกไว้น่าจะ ทำเป็นถนนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แกเลยเคลียร์ลิงออกไปครับเอาคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ รอดูว่าแกจะไปทำอะไรต่อครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ